ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะ ก็งานยุ่งมากเลยนะฮะ วันนี้เรากลับมาเล่น Minecraft อีกแล้วนะฮะ หลายคนนะฮะ ได้ request อะไรมา ไอการเปิดเซิร์ฟเวอร์ เอ้ย ไม่ใช่ อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอการทำ register นะฮะ อันนั้นกำลังอัดอยู่นะฮะ ก็ต้องใช้เวลาตัดต่อหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวน่าจะ ขึ้นให้ไม่เกินปีใหม่หนึ่ง ปีใหม่นี้นะฮะ ไม่เกิน ไม่ น่าจะช่วงคริสต์มาสมั้งนะฮะ ก็ไม่น่าเกินปีใหม่ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือ channel ของเรานะฮะ ก็กำลังจะครบ 1,000 Subscriber แล้วนะฮะ โอ้โห สุดยอดมากนะฮะ ก็ 800 แล้วฮะ ตอนนี้ในขณะที่อัดอยู่นะฮะ ก็ ต้องขอขอบพระคุณทุกคนเป็นอย่างมากนะฮะ ก็เพราะว่า ทุกคนเนี่ยแหละทำให้ Subscriber เยอะขึ้นนะฮะ ผมก็จะทำวิดีโอเยอะขึ้น แต่ ช่วงนี้มันยังไงอะ เขาเรียกว่างานมันเยอะหน่อย งานทั้งที่โรงเรียน ทั้งที่บ้าน ทั้ง โอ้โห แล้วไหนจะมีม็อบยางพาราทุย ไม่ใช่ ม็อบไอ สุเทพเดินขบวนอีก โอ้โห มันไม่รู้ข้างบ้านผมมันจะมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็นะฮะ ตอนนี้ผมก็หูฟังผมอันเก่าไม่รู้ไปไหนนะฮะ ก็ต้องใช้หูฟังอันเก่ากว่านะฮะ ซึ่งมันมีแค่หูเดียวนะฮะ ก็ มันอาจจะเป็นปัญหาในการอัดนะฮะ ก็คือมันมีหูเดียวผมจะไม่รู้เลยว่าเสียงมันมาจากทางไหนนะฮะ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดม็อบมันมาหน้าบ้านผมจะได้รู้นะฮะ โอเคนะฮะ วันนี้ที่เรามาอัดเริ่มอัดเนี่ย ก็เพราะว่า เราจะมาเริ่มซีรีส์ใหม่กันนะฮะ ก็คือซีรีส์ อันนี้คือ Minecraft 1.7.2 นะฮะ คือ Minecraft รุ่นใหม่ที่สุดที่เพิ่งออกมานะฮะ ก็คือวันนี้เราจะมาเริ่มซีรีส์ใหม่กัน ซีรีส์ใหม่คือซีรีส์ อะไรวะ Minecraft Amplify Minecraft Survival นะฮะ ก็คือใน 1.7.2 เนี่ยมันมีWorld ใหม่ออกมาครับ World ชื่อว่า Amplify นะฮะ Amplify ก็คือ World ที่แม่งโคตรสูงอะ แล้วแม่งสวย สวยโคตรๆนะฮะ ก็คือ โคตรสวยอะ Generate Structure อะไรเนี่ยผม seed ที่ผมก็ random ตลอดนะฮะ ก็ Game Mode Survival นะฮะ ผม ไม่รู้จะ hardcore ดีไหม จะ hardcore ดีไหมฮะ ใครอยากให้ hardcore คอมเมนต์ไว้เลยครับ ใครอยากให้เปลี่ยนจาก game mode จาก Survival เป็น hardcore คอมเมนต์ แต่ว่าผมจะใช้เป็น Survival ในตอนนี้ก่อนนะ อันนี้ตอนแรกผมก็อาจจะไม่ทำอะไรมาก จะแค่ตัดไม้อะไรบาๆๆๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้วันนี้วันที่อัดวันที่ 10 นะครับ วันรัฐธรรมนูญพอดีเลยนะฮะ ก็รัฐบาลยุบสภาไปเมื่อวานนะฮะ ก็ไม่อยากคุยเรื่องการเมืองมากฮะ เดี๋ยวโดนจับ โอเค เริ่มเลยว่ะ ชื่อ M Minecraft Amplify Survival V I V A L Survival นะครับ ก็ create ชื่อ รอเลย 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 แม่ แล้วโปรแกรมอัดผมนะฮะก็ได้เปลี่ยนจาก codec เก่านะฮะเป็น codec ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ อาจจะใช้เวลาโหลดนานหน่อยฮะนี่ผมใช้ texture pack นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู texture pack resource pack นะของอะไร conquest underscore นะฮะ ไม่แน่ใจนะว่าใครเป็นคนสร้าง โอเคเมื่อกี้ดูเหมือนเกมมันจะค้างนะก็ เราก็กลับมาอยู่ใน Minecraft โอ้โหเราน่าจะมาเกิดบนเขาเลยนะเนี่ย น่าจะใช่น่าจะจริงนะฮะเรากด F3 ดู โอ้โห Y 200ครับ spawn เราโคตรเจ๋งเลยครับ Y 200โอ้ยตกไปนี่ตายห่าแน่นอนนะฮะ ก็นะฮะเราจะมาเริ่ม survival กันอย่างนี้นี่แหละโอ้โหแม่งโคตรสุดยอดแล้วมันจะท้าทายด้วยนะฮะไม่ใช่อะไรหรอกผมอยากให้มันท้าทายครับคือเล่น Minecraft ธรรมดามันจะแบบ ยังไงยังไงอย่างนั้นนะฮะก็อยากให้มันแบบ อาจจะมีอะไรขึ้นมาหน่อยช่วงไอ้ที่อยู่ตรง spawn นี่ผมจะไม่ยุ่งนะฮะเดี๋ยว ก็จะลงยังไงวะเนี่ย ลงไงดีวะ ทางนี้แล้วกัน นี่ ลงทางไหนดี ผมกด F3 ไปดูนะฮะตรงนี้คือจุดเกิดของเรานะครับให้จำ coordinate เอาไว้นะฮะแล้วไอ้ผมชอบไอ้เกาะไอ้พวกเนี้ย คือไอ้เกาะไอ้พวกเนี้ยมันยังไงอะ น่าสร้างบ้านเนี่ยน่าเอาบ้านไปสร้างไว้บนนั้นแล้วทำเป็นบ้านลอยฟ้าไปเลย โหไอเดียบรรเจิดมากนะสำหรับ world พวกนี้นะฮะก็ต้องติดตามครับสำหรับซีรีส์อื่นครับบางซีรีส์คือผม บางซีรีส์หลายๆซีรีส์นะคือผมเล่นแล้วแม่งไม่จบนะฮะคือ เล่นไปแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะฮะก็ ไม่รู้อะเพราะว่าบางทีมันมีอยู่หลายเหตุผลนะบางทีก็ world หายบ้างบางทีก็อะไรอะเวอร์ชั่นใหม่ออกแล้วมันไม่ support บ้าง mod เอยอะไรเอยอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็อันนี้น่าจะเป็น ซีรีส์แรกนะฮะที่ผมใช้ texture pack ในการเล่นนะฮะ ไม่ใช่ texture pack ดิอันใหม่เขาเรียกว่า resource pack แล้ว ยังไม่ได้บอกอย่างหนึ่งนะก็คือผม ไม่ได้เล่น Minecraft เลยนะตั้งแต่เวอร์ชั่น 1.5 1.5 ยังไม่ได้เล่นเลย คืองานแม่งโคตรยุ่งเลยฮะ หลังจากเวอร์ชัน 1.5 นี่คือผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยสักอย่างนะฮะแล้วคือไอไม่ใช่อะไรหรอกไอ Amplify World เนี่ยผมก็เพิ่งจะมารู้นะ 1.7 เห็นออกมา Minecraft ใน Facebook อะไรมาเยอะแยะไปหมดนะฮะ ผมก็มาเล่นดู เล่นปุ๊บปุ๊บ อันนี้ไอ้นี่มันน่าจะอัดมันน่าอัดดีก็เลยเอามาอัดดูนะฮะซึ่ง FPS ผมมันก็ตกอีกแล้วนะครับ ขนาดเปลี่ยน codec แล้วนะฮะ codec ในการอัดก็คือตอนนี้ผมได้ใช้ ดูแป๊บหนึ่ง codec Directory ก็คือ x264 เป็น codec ที่แม่งบีบโคตรบีบนะครับ บีบโคตรบีบหมายความว่าไงก็ มันหมายความว่า ปกตินะครับเวลาอัดวิดีโอไฟล์ประมาณแบบ15 นาทีนะครับมันจะล่อไปสัก50 กิกนะฮะแต่อันนี้มันจะ อยู่สักประมาณ 700-800 เมกนะซึ่งโคตรประหยัดพื้นที่ฮาร์ดดิสก์นะครับโคตรชอบเลยครับแล้วทีนี้จะลงยังไงเนี่ยอย่าตกอย่าตกไม่ดีตกไม่ดีนะครับตกไม่ดีChecking inventory นะครับปิดเราไม่เสกครับเราไม่เร็วครับ โอเค ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกเกี่ยวกับ Minecraft รุ่นใหม่เนี่ย ไอ้ที่สงสัยนี่คือมันจะขึ้นจะลงยังไงวะ แม่แหง สงสัยนะก็คือ เราจะต้อง FPS 15 โอ้แม่เจ้า my god โอ้ my god พระเจ้า เอ้ย เล่น multiplayer ดีไหมเนี่ย อันเนี้ยเหมือน Feed the Beast อะเล่น multiplayer นะ แต่ Feed the Beast มันจบไปแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้จะต่อเป็นภาค 2 หรือเปล่านะฮะ ผมว่านะ มันไม่ได้ lag ที่โปรแกรมอัดผมหรอก มัน lag ที่ตัวเกมเนี่ยแหละ ทำไมมันถึง lag นักหนาเนี่ย ให้แรมไปต้อง2 กิกนะ มันจะลงยังไงวะเนี่ย โอ้ย ขุดเป็นไอ้นี่ลงไปแล้วกัน pickaxe ยังไม่มีเลย เออ ทำไอ้นี่ก่อนดีกว่า โต๊ะครับ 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 เราก็จะ craft pickaxe นะฮะ craft pickaxe นะฮะ wooden pickaxe นะครับ แล้วก็อยากจะถามความคิดเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชอบไหมฮะ ไอ้ texture pack แบบนี้ หรือว่าจะให้ผมกลับไปใช้แบบ default นะฮะ คือแบบเดิม ค่าเดิมมัน คือถ้าเกิด texture ใช้ texture แบบนี้นะ มันก็จะยังไง มันดูแปลกใหม่ดีนะฮะ แต่ค่า default มันก็จะ ไม่แหลกมากนะฮะ มันก็ต้องมีได้อย่างเสียอย่างนะฮะ ก็ อย่างแรกนะเราต้องลงไปข้างล่างให้ได้ก่อนนะ พอลงไปเสร็จปุ๊บเราจะไปสร้างบ้านนั่นแถวๆนู้นนะฮะ อาจจะไม่สร้างบ้านวันแรกอาจจะอยู่ใต้ดินก่อนก็ได้นะฮะ เพราะวันนี้มันดึกแล้วครับ จะ3 ทุ่มแล้วผมต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะฮะ ต้องรีบนอน โอ้เด็กดี ทุย ทีนี้จะลงยังไงต่อ น้ำ โอ้โห สุดยอดครับ น้ำ น้ำ โอ้ น้ำ โอ้ สวรรค์ประทานแล้ว สุดยอด สุดยอดมาก สุดยอดมาก อย่าตกแล้วกันนะฮะ อ้าว ชิบหาย กำแพงเสือกไม่เท่ากันอีก สุดยอด เฮ้ย มันเล่นโหมด Amplify มันก็อย่างเงี้ยแหละ มันจะ แบบมีอะไรแปลกใหม่เสมอ สุดยอดมาก โอเค ทีนี้เราก็ต้อง ดูก่อนว่าน้ำมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะตกลงไปตายห่า โอเค ตรงนี้แหละ ฉะนั้นนะฮะ เราก็ต้องวาง dirt เอา dirt เออ dirt ไว้นี่ จึ๊บ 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 อุ้ย เสียวว่ะ แต่ถึงตกไปผมก็ น่าจะจับน้ำได้ทันเวลาก่อนที่จะถึงพื้น อ่ะ ปึ๊บนะนะนะ นะชอบหวัดเสียวชอบหวัดเสียวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวสักวันตกจริงแล้วจะรู้ มาถึงแล้วนะครับน้ำของเราเฮือ จืบ อะจืบอะจับ จืบ ถึงน้ำแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขุดดิขุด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 เร็ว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 ดีมาก เวลาขึ้นจะได้ขึ้นได้ง่ายๆนะฮะ จะได้ไม่ยากอุ้ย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 เสียวเสียวเสียวข้างล่างน่าจะมีซอมบี้ skeleton creeper เยอะแยะหมดเลยอุ้ยมันชอบเล่นอะไรเสียวๆวะ โอ เคลงมาด้านล่างได้แล้วโหสุดยอด โอ้โห โอเค ทีนี้ฮะเราก็จะ ตัดไม้ทำลายป่า ตามสไตล์เดิมโอ้ยถ่าน โอ้โหสุดยอดถ่าน โอ้ย โอ้เราจะได้มีแสงสว่างนำทางในเวลามืดมิดแล้วโอ้โหสุดยอด ทำไม frame rate มันตกจังวะขออัดใหม่แล้วกันนะเอ้ย พอบอกจะอัดใหม่แม่งขึ้น30เป๊ะเลย แม่ เฮ้ยซอมบี้เด็ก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 อยู่ไหน ไม่ใช่หรอ ได้ยินเสียงซอมบี้ว่ะ ขออัดใหม่แล้วกันแป๊บนึง โอเคมาแล้วครับ แม่งก็ยัง lag อยู่เหมือนเดิมช่างแม่งเดี๋ยวผมค่อยไปปรับตอนหน้า มันมา lag ที่ตัวเกมนี่แหละแป๊บนึงไปปิดโคมก่อนไอ้ Google Chrome นี่แหละตัวแดกทรัพยากรของแท้นะครับ นะพอปิดปุ๊บแม่งขึ้นเลยสุดยอด โอเค100 frame rate 100 frame rate แต่อัดแค่20โอ้โห โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย ไปเปลี่ยนคอมแล้วมั้งเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ นี่เราก็จะได้ torch เนี่ยมี spawn เราอยู่ข้างบนนู่นเลยนะครับนู่นเลยนู่นข้างบนนู่นเลยนะครับโอ้โห มันจะอะไรกันนักกันนะ ถ้า lag มากก็ต้องขออภัยโอ้ยเสียงดังยังวะโอ้ย มีวัวอยู่ใกล้ก็ถือว่าดีนะครับ วันแรกนะครับไม่มีอะไรมากครับเราขอสร้าง เดี๋ยวผมว่าซีรีส์เนี้ยบ้านผมน่าจะใหญ่พอสมควรนะฮะแต่ว่าวันแรกผมขอสร้างบ้านเอาตัวรอดให้ได้ก่อนแล้วกันก็คือบ้านสไตล์คลาสสิกนะฮะรู้จักสไตล์คลาสสิกไหมครับ you know คลาสสิก จะวางยังวางผิดเลยเว้ยแม่งโคตร lag เลยเนี่ย คือคอมไม่เจ๋งจริงอย่าเล่นเลย Amplify โคตร lag เลยอะนะฮะ เท่าไหร่วะ OCD เว้ย OCD คืออะไรนะบางคนถาม OCD คือแบบมันต้องเท่ากันทุกส่วนครับไม่เท่ามันจะแบบ ยังไงอะ ทำร้ายจิตใจกันอะไรประมาณนี้ นะ เราจะทำบ้านของเรานะฮะให้เป็นสีบล็อก 4บล็อกนะฮะสูง4บล็อก 1 2 3 4บล็อกแล้วนะฮะแล้วก็เราค่อยปิดหลังคานะฮะอ้าวไม้หมดชิปหาย อ้าวโต๊ะคราฟอยู่ข้างบนโอ้โห ลืมเก็บมาสุดยอด เดี๋ยว อีกไม่นานก็คงจะต้องจบคลิปแล้วนะฮะ เพิ่งจะได้ประมาณ5นาทีเองมั้งเนี่ย ไม่ถึงอ่ะเอ้ยน่าจะเกินประมาณ10นาทีกว่า แต่ ยังไงก็ต้องจบคลิป มีเริ่มก็ต้องมีจบ ตอนปิดเทอมนี่นะครับปิดเทอมช่วงคริสต์มาสนะครับ ผมว่านะฮะน่าจะเดี๋ยวน่าจะมีการอัด Amnesia นะครับว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนมาบ้านนะครับ ต้องอัด Amnesia มันต้องอัด2คนนะครับผมซื้อดองไว้ตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ ซื้อดองไว้ต้องนานแล้วนะฮะ Amnesia แต่แม่งไม่ได้อัดสักทีครับแม่งน่ากลัวครับอัดคนเดียวแม่งโคตรน่ากลัวเลยครับต้องอัดกับเพื่อนครับ นะฮะตัดไม้ด้วยไม้นะฮะ ทำไมตอนตัดไม้ FPS แม่งขึ้นวะ ไม่ต้อง render อะไรเยอะเนี่ยมันจะมืดแล้วเนี่ยมันจะมืดแล้วเนี่ย มันจะมืดแล้วเนี่ย เร็วๆสิมันจะมืดแล้วเนี่ย แอปเปิลเย่เฮ่ โอ้ย แม่งโคตรน่ากลัวเลยพวกวัวเนี่ยนึกว่าเป็น skeleton นะเนี่ย เหยียบไปสิครับ ขอสร้างบ้านก่อนเดี๋ยวโดน พวกม็อบโจมตี โอ้ยแหลกโว้ยแหลกแหลกจริงๆ โต๊ะคราฟโต๊ะคราฟยังอยู่ใช่ไหมโต๊ะคราฟยังอยู่โอเค ดีมาก ไม่มีแกะไม่มีแกะโอ้โหแล้วจะนอนยังไงวะเนี้ยเดี๋ยวมีซอมบี้ซอมเบอร์โอ้โห เอางี้แล้วกันอุ้ยอ้วเลย เสียงแม่งสุดยอด โอเค เราขอวางโต๊ะคราฟลงไปก่อนนะครับ จึบนะ ทีนี้เราปิดหลังคาไว้ด้วยดินก่อน เพราะยังไงเดี๋ยว จึบ จึบจึบอันนี้ผมเล่นที่ normal มั้งใช่ normal ป่ะเอ้ยเราต้องเล่น normal ไม่ได้ easy ไม่ดีต้องเล่น normal โอเค ทีนี้นะฮะเราระหว่างมืดนะครับเราต้องลงไปด้านล่างครับ ตามสไตล์ของเราโดยการไปสร้างเหมือง ขุดเหมืองไม่ใช่สร้างเหมืองขุดเหมือง ดีที่ยังมี torch 2-3 อัน ครับ เอา cobblestone อีกสักอันหนึ่งนะครับจะได้สร้างเตาผิงนะครับไม่ใช่เตาผิงเขาเรียกว่า furnace furnace ภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาไทยเรียกว่าอะไรเตาอบหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะเตาอบ ยิ่ง8ก็พอนี่หว่าจะเอา9ทำไมวะ เฮ้ยไม่เป็นไร นะตกเลขนะครับ เดี๋ยว ถ้าพรุ่งนี้ได้ออกไปนะฮะ จะไปฆ่าไอ้วัวพวกนี้ให้หมดเลยนะฮะ เพราะว่าเสียงแม่งน่ารำคาญชิบหายนะฮะ ก็ขุดไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะเจอแร่ธาตุ ต่างๆ เสียงอะไรวะ โอ้ย น่ากลัวเว้ย ไม่คุ้นกับ texture pack นี้เลย resource pack เว้ย ไม่ใช่ texture pack โอ้ สงสัยจะเสีย skeleton นะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ย หลอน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 เว้ยหลอน ดียังมีเพลง Minecraft มากล่อมบ้างนะเนี่ย โอ้ยทำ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  ทำขอไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค หลอนมากแล้ววันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็ขอไปนอนแล้วกัน โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้ โอเคนะฮะ สวัสดีครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้อัดต่อ ลงมันต่อวันเลยแล้วกัน ขี้เกียจ เดี๋ยวตัดต่อแบบแม่งง่ายๆแล้วกัน ขี้เกียจตัดต่อเยอะ เดี๋ยวลงวันต่อวันแล้วกันนะ ถ้าเกิดอัดได้ ก็โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิด ใคร ชอบก็กด Like นะฮะ ใครอยากให้มี ซีรีส์อื่นๆอีกก็บอกในคอมเมนต์ได้นะฮะ ก็ ยินดีรับฟังนะฮะ ก็ เดี๋ยว Minecraft Digital มาแน่นอนครับ มาแน่นอน มี request มาโคตรเยอะเลยครับ เป็น 10 คนแล้วมั้งเนี่ย ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็เจอกันในครั้งต่อไปนะฮะ หวังว่าคงจะแหลกน้อยลงนะฮะ แล้วก็ โอเคนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้